สูตรนี้เหมาะสำหรับท่านชายและท่านหญิง
phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องสมุนไพรมาเอาใจ๋ท่านชายอีกแล้วเจ้า สูตรสำหรับบำรุงกำลังท่านชายเนาะ หื้อกลับมาเป๋นหนุ่มอีกครั้ง หลายๆ ท่านถามว่าอยากใจ๊แต่แบบพื้นบ้าน แต่แบบสมุนไพร เอาเป๋นว่าพัดมีหลายสูตรเลยเจ้า ตี้เป๋นแบบง่ายๆ ตี้บ่ใจ๊แอลกอฮอล์เนาะ เฮาจะใจ๊แบบพื้นบ้านแบบตี้เปิ้นเยียะกั๋นทั่วไป แต่หันผลชัดเจนเจ้า วันนี้เฮาจะใจ๊ตี้หันอยู่นี่ก็คือขิงผงนะเจ้า ขิงผง เฮาใจ๊ขิงผง 1 ช้อนชาเจ้า ขิงผง 1 ช้อนชา เอาผสมเลย ใส่ลงไปในแก้วเจ้า นี่ ใจ๊ 1 ช้อนชาก็พอเนาะ แล้วก็น้ำผึ้ง แบบนี้เต้ากั๋นเจ้า 1 ช้อนชาเหมือนกั๋น ใส่ลงไปเลยในแก้วเลยเจ้า นี่ 1 ช้อนชาก็พอแล้ว บ่ต้องเยอะเนาะ จากนั้นมะนาว มะนาวตี้เฮากิ๋นเฮาใจ๊นะเจ้า หนึ่งซีก หนึ่งซีกก็พอ น้ำเยอะพอสมควรเจ้า จากนั้นก็ผสม คนหื้อเข้ากั๋น นี่ แบบนี้เลย ผสม ผสม ผสมแบบนี้เลยเจ้า คนหื้อเข้ากั๋น หันชัดก่อเจ้า สีสันเปิ้นก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ นี่ แบบนี้ เฮาได้แบบนี้แล้ว เฮาก็กิ๋น หื้อกิ๋นก่อนนอนนะเจ้า อันนี้สำหรับหนึ่งครั้ง สำหรับ 1 วันนะเจ้า สูตรเนี้ย 1 วันเจ้า สูตรนี้หื้อกิ๋นก่อนนอนเจ้า จะช่วยหื้อท่านชายแล้วก็ท่านหญิงมีความต้องก๋านมากขึ้น สูตรนี้ใช้ได้ทั้งชายและหญิงเจ้า บ่ได้จ๋ำกัดแค่เพศชายเนาะ ท่านหญิงก็ช่วยได้เจ้า สูตรนี้ลองผ่อนะเจ้าเน่อ สูตรสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ย มีแค่ขิงผง แล้วก็มะนาว น้ำผึ้ง แค่นี้เองเจ้า หื้อกิ๋นก่อนนอนวันละหนึ่งครั้ง เนี่ยเจ้า เป๋นสูตรเด็ดๆ แบบนี้ พัดเลยมาบอกคุณผู้ชมเจ้า เอาไว้ทำกิ๋นทำใช้เนาะ โดยเฉพาะท่านชายเจ้าตี้อยากกลับมาหนุ่มอีกครั้ง ลองผ่อเน่อ สูตรนี้ดีมากๆ เจ้า